อืม
มีอะไรให้ผมช่วยก็บอก
อ่า เพิ่งมาก็ แต่โรงพยาบาลอะ
4 วันแล้วเงียบตลอดใช่ปะ แต่มันจะมีแบบว่ามีคนชอบมาสะกิดเรื่องเนี้ยว่าแบบ
แล้ว
พี่รู้หรือยัง
อะไรเนี่ย
พี่รู้
แล้ว
อะไรเนี่ย
หรือยังกูว่า
แล้วพี่อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไหนตัวพี่อยู่วะ
เออเมื่อกี้ตัวหายไปอ่ะ
ไม่ตอนนี้ผมว่าไม่เห็นป้าเขาอยู่ไหนวะ
ก็อยู่หน้ารถนั่นไง
รถบัสเปล่าเพื่อนไม่รถบัสเปล่า
เห็นละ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 
ไอ้ก่อกวนตีน
<laughs>
พี่รู้เอาปากฉลามมันแทงล้อแตกได้นะคันเนี้ย
เออ
นี่เหรอ
ลองดิ
อืม
แทงตรงล้อนะแทงตรงล้อ แทงตรงล้อ
ทันชายดูเพื่อนทันชาย
ไม่สู้มัน6,000 ไม่
ชื่อพุทธอะไรอ่ะ
มันหลอกกูละ
4,500
พุทธโตะอะไรอ่ะ
จริงนะ
พี่ยู
ว่า
เอาเพื่อนเอาฝูงนะเดี๋ยว
รักพี่ยูนะครับ
เชื่อ
โอ้เกิน
พี่ชายสุดที่ love
ปกตินี่เวลานี้นี่ไม่พาเคิร์ดไปจกปูนก็
ไปแล้วเคยเจอกันกูพาป้าไปขุดขี้เลื่อยละ
คิดเรื่อยนะ เจอ กันเพื่อน เจอกัน
เจอกัน
คิดเรื่อยนะอย่าคนอื่นนะเพื่อน
อ๋อนี้เคิร์นเหรอ
เกเลยครับ
ไอ้เคิร์ด
อย่าเพื่อนอย่า
ไอ้เหี้ยมึงนี่เล่น
ขอโทษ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 ครับป้าผมพูดเล่นนะ
เอ่อฟังไม่ทันอ่ะ <laughs> จะบอกฟังไม่ทัน พูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเพื่อนนินจาขับรถดีขอให้ไม่เกมเพื่อน
ได้ครับผมครับเพื่อนชาย
เพื่อนชายวะ
ไอ้เพื่อนชายเจ๊เออครับเพื่อน
เพื่อนชายด้วยว่ะ
เพื่อนชาย
แปลกๆนะ
ไม่ไม่ไม่ป้าพี่ไปแล้วนะ ป้า
ครับเจอกันครับ
ไม่ผมบอกพี่สาวผม
เอ้ย
โอ้โห
เอาตังค์มาก่อนถึงจะให้
<laughs>
แรงจัดอะ
เลยน้อง
เดี๋ยวนี้ไม่เอาพี่ไม่เอาฝูงแล้ว
ได้เดี๋ยวป้าถ่ายให้ลูก
โอเค
ผมไปทำงานกับป้าละผมเป็นคนช่วยทำงานขาวละแค่นั้นแหละ
บุย
<laughs>
บุย
สภาพ
ไปแล้วครับเจอกันครับ
ต้องลาป้าไปแล้วแหละป้าขี้เกียจ
เจอกันครับ
เจอกันครับ ไปแล้วพี่เคิร์ดเจอกันเอ้ยกูเรียกพี่ไอ้เคียเคิร์ดไป
พี่เคย
พี่เคิร์ด
พี่เคย
อ๋อ อันนี้น่าจะดีกว่าไหมวะมันดูแบบว่าลุยกว่า ป้าพิซูกาชามันการันตี6,000ป่ะอันนี้มันเห็นขายอยู่4,500อืม
คันนี้ไม่ดีป้า
ไหนคิวเพื่อน
ไม่ดีไม่ดีอย่าซื้อเลย
อยู่ไหน
มันไม่ดียังไง ทำไมถึงคิดว่าไม่ดี
อาร์ต ไอ้น้องกูมันถาม
ตำรวจยิงยางง่าย
ว่า
ว่าที่มึงจัดกาชาไอ้
ก็ไม่ได้เล่นงานดำ
Z4 อ่ะดีปะ
มันลุยไปเลยได้ไหมอะ
ไอ้ Z4 นะ
ดีมันไม่ได้ปรับมันไม่ปรับอะไรเลยเออไม่ปรับอะไรเลย
คือถ้าทำฟาร์มอันนี้น่าจะดีกว่า
Z4 กับไอ้แม็กลาเรนอันไหนดีกว่ากัน
ทำไมนะ
อะไรป้า
ไม่รู้กูถนัดแม็กแซดโฟมากกว่า
ถ้าเอาไปฟาร์มแบบว่าขับอะไรลุยๆอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าปะ
น่าจะดีกว่าไหมมันไม่ค่อยทนอ่ะป้า
อืม
แป๊บๆมันก็พังแล้วอ่ะ เห็นปะ
ดู กาชาก็เห็นมีคนเอามาปล่อยอยู่บ้างแล้วก็4,500หรือว่า5,000กว่าเนี่ยแหละมั้ง
อืม
ไหม
ตำรวจเหรอป้า
15 คนน่ะตำรวจ
ป้ากลัว
อืมไม่รู้ไม่เคยวิ่งแต่ก็ถ้ายึดตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ยึดแล้วอ่ะ
อืม ดูผมดูผม สวัสดีครับลูกพีชสวัสดีครับ ขอบคุณแบคคอเวอร์ด้วยนะครับผมครับ ขึ้นป่ะ
อ่ะ ต้องลงปะเนี่ย
ลงดิ มัน พอทำคิดเรื่อยสักสามสี่รอบ
อ๋อ ข้อดีของการพกเพื่อนมีตังค์ก็คือเพื่อนมีของกินให้เราไม่อั้นนะ
ขึ้นมาปะ ตกใจว่าตอนแรกมาขอผมมาเป็นแบบมาขอเป็นหลานอ่ะ
เออก็ไม่เชิงคือปกติไม่ได้รับใครอยู่แล้วอ่ะก่อนที่จะมีโชดี้ก็มีแค่ลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วคืนนี้รับผมยัง
<laughs> ก็โอเค
คือโอเคคือ
มาละ ก็ได้ครับอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แย่อะไรอะไรเงี้ย
รับผมเป็นหลานแล้วใช่ไหม
ครับก็ไม่ได้บอกไม่รับนี่
<laughs> เบื่อไหมป้า
ก็ปกติก็ยืนเฉยๆอยู่แล้ว
ตำรวจมาปะ ใช่ของจริง
อ่ะ <laughs> รออยู่ตรงรถแน่เลย
ผมรู้แล้วผมจะเล่นไลน์ไหนเดี๋ยวผมคิดออกละ
เลื่อนเหลือ20
เริ่มไหนครับ
Run.
อันนี้มันรถสะเทินน้ำสะเทินบกไง อืมแสดงว่าอันนี้ก็ต้องรู้ทาง ใช่ค่ะ <laughs> เนี่ยตำรวจวิ่งไล่เนี่ย ว่าไงนะคะ ใช่ ใช่ใช่ ทำไมมันเป็นยังไงอะ แป๊บนึงนะ ไม่รู้ไม่เห็นอะ
ป้าผมจะตาย
สภาพเลือดเหลือ20
ใช่เหมือนกัน
เดี๋ยว
จะไม่นอนหรอก
รอดเสร็จแล้วค่อยไปหานอนดีไหม
นอนรอละ
เออชอบตรงอันนี้คือมันลุยน้ำได้แล้วรถมันไม่พังใช่ไหม
น้ำตื้นอ่ะไม่พัง
อ๋อ
ซ่อมซ่อมก่อนเดี๋ยวป่ะ เป็นไงหลานชายคนนี้น่ารักแถมตึง หึ มองอะไรปะ ป้ามองอะไรอ่ะ
อะไร
ไม่มีไม่มีหลานคนไหนพาทำอย่างเงี้ยดิ
อืมมันก็มีคนชวนไปแต่ว่าไม่ค่อยไป
มันการหนีตำรวจอ่ะมัน อย่างแรกอ่ะก็ต้องแบบว่า ต้องขับรถเล่นแบบมั่วๆตัวๆคือเข้าใจว่าต้องรู้ทุกซอกทุกมุมอ่ะว่าจะโผล่ไปไหนเข้าใจปะ แต่ถ้าเราไม่รู้เส้นทางแล้วเราแบบเราขับรถเก่งนู่นนี่นั่นก็ไร้ประโยชน์อ่ะ
ใช่ก็เลยไม่เคยทำงานดำไงเพราะรู้สึกว่าไม่รู้แมปอะคือหนีไปแล้วคือกูก็ไม่รู้อะ
อืม ใช่ไหม
คุณยู